ครับ สวัสดีครับ ห้าโมงหกโมงแลงครับผม จะเปิดราคางัวแม่ลูกครับ นี่ครับ ลูกงามๆครับ ลูกเคฟสามหนึ่ง หนาปึ๊กครับ หกเจ็ดแปดเดือนครับคือเรื่องย้อนโอนต้นครับพี่น้องคอขาดำหูดำจิ้มดำครับเครื่องดำเครื่องโบดครับ ความสูงก็สิว่าได้ เมตรสิบเมตรยี่สิบหรอบ่ครับอยู่ประมาณนั้นนะครับ เคฟสามหนึ่งเด้อครับหูดำเต็มใบเลยครับ งามๆครับพี่น้องทั้งเลย หูดีเคียงดี เขามากินเฟี้ยงเบิ้งบือเรื่องนี่ครับย้อนโอนโตนเลยเบิ้งเลย ทรงดูดีน้ำนมดี อย่าแดงเข้มเม็ดบักขามครับ นี่เขาว่าแดงจนแสบตาครับ ต้องถ่ายนะ ถ่ายเต็ม ครับ ดำฟื้อฟื้อครับพี่น้อง งามครับ เปิดราคาแม่ลูกนี่ลดราคาได้พี่น้องเด้อ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานด้วยครับ เวลาเก็บเงินปลายทางเก็บเงินอยู่บ้านเวลาพี่น้องครับไม่ต้องห่วงครับ ครับ ก็คุยกันล่ะผมส่งให้เลยครับไก่ไก่ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน ทั่วประเทศก็ส่งครับ ครับว่าถ้าได้ราคากันครับโทรมาคุยกันครับ หรืออยากแยกตะลูกก็ได้เด้อแต่ผู้มัก ตะลูก ที่แรกว่าบ่อยากแยกดอกแต่ว่ากันห้านั่นห้ามันได้ราคาก็สิอดบ่ได้ครับ จังโทรมาคุยกัน มักตะลูกครับนั่นล่ะ วันนี้มาเบิ่งแม่ครับ ไทยบรรยากาศสดๆเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ ปล่อยกินหญ้า ธรรมชาติครับ แม่ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ แข้งขาดีเล็บดีรับประกันขาทกขาถอนครับสิบห้าเมื่อครับนี่เบิ่งเลยครับลูกตัวที่สองครับ ครับนี่ รับประกันตอนนี้ครับ กินยาลาวพวดๆดีครับเอาละ ครับเครื่องกลมเครื่องแดงครับ ดำแดง หางกับยาวลงมาเสียเลยคอเข้าสิมาหาเล็บหน่อยไปละครับ เบิ่งเลยครับ วนให้เบิ่ง อันนี้ครับ ครับ เล็บดีครับทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ ครับเบิ่งเลยครับ อย่างไทยเอาได้พี่น้องเด้อ ไทยธรรมชาติเด้อครับ นั่นแหละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับพี่น้อง ผมว่า โอ้ คุ้มครับตาลูกก็คุ้มแล้วนี่เบิ่งเลยครับ นั่นแหละ แดงใจไว้ แดงจนแสบตา ใส่แว่นตาทายดิครับมันเหลี่ยมตาครับ มันเข้มโพด นี่ครับ บรรยากาศหาโมงหกโมงแรกครับไทย ครับสวัสดีครับ ครับเบิ่งกะคักเบิ่งให้เต็มตา ครับ นี่ เข้าใจได้ละครับ แต่ราคาที่สูงไปสามสี่หมื่นห้าหมื่นไปก็ว่าเงินบ่พอครับเข้าใจได้ครับ ธรรมดาครับยามนี้ยามอึดเงิน เข้าใจอยู่ดอก ก็หาเงินที่ซื้อปุ๋ย มาว่านเขาว่านน้ำก็ยากอยู่ครับเข้าใจเข้าใจ ครับ ก็มักก็อยากได้อยู่ละครับ งัวงามก็ได้ครับ เบิ่งเลยครับ ธรรมชาติ เคียงดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ จับใจไปได้ เราจะซื้อเมามาใส่งามอยู่บ่ได้เข้าตลาดนี่เลยมันก็เลยนะ ใส่เมางามๆเลยนี่ ครับลงได้ครับ ทางนี้ก็อยาก ย้อนแสงครับ มันมาเบิ่งทางไหม แดดกำลังลงครับ หน้าก็ถือว่างามอยู่ดอกครับหน้า คมหน้ารอดี เต้านมดีครับนมซีบ่มีซิงครับ นั่นแหละ อ๋อ นี่แบตที่เบิด <laughs> โอ้ แบตเปลี่ยนแล้วครับ อ้าว ให้เห็นบรรยากาศครับ กลางทุ่งนาด้วยครับชีวิตชาวนาเนี่ยครับ ครับ กับทงกับทาอยู่กับของงัว ฟาร์มงัวเลยครับ บ่มีธุระบ่จำเป็นก็สิบ่เข้าไปละในบ้านครับเป็นการเป็นงานมีบุญมีทานจึงสิเข้าไปครับ อยู่แบบสบายสบายกลางทุ่งครับเพื่อชีวิตครับ บรรยากาศดีอยากกินหยังก็หามากินครับบ่วุ่นวายครับ ไปอยู่ในบ้านแล้วมันเสียงนกเสียงกาหลายครับ ครับ ขี้คร้านหลบมีดหลบปืนอยู่ในบ้านครับมีแต่พวกบ้าครับ แนวเดียว อันตรายอยู่ทงนี่ก็เรามาระวังอยู่ให้มันแล่นออกมาทง ยามเพื่อนก็ต้องปิดประตูดีๆเผลอบ่ได้เด้ครับซุมื้อนี้ อันตราย มันก็สิเป็นคือกันเบิดอยู่มั้งบ้านใดก็ได้ ผมว่าบ่ต่างกันล่ะ อย่ามาระวัง งามๆครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เลี้ยงไปเจ็บพี่น้อง กันให้แยกๆอะโทรมาคุยกันครับถ้ามัน ได้ราคาก็แยกให้ได้อยู่ก็ก็เลี้ยตัวนี้หรอกว่า ใจก็อยากให้มันไปนำกันหละมันต้องแล้วที่เดียวหรอก ครับ ครับ อ่ะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับรถพิเศษครับไม่ได้หยังครับ ออกตัวไปให้พี่น้องเลี้ยงครับ เกือบตัวละหมื่นกว่าบาทครับ ครับ ครับผม นั่นแหละ สุดยอด เต็มตาวะครับ เต็มกล้องวะ <laughs> เอ้ยของเรา ใส่น้ำรางดีครับ ครับผม เบิ่งเรียนไปพี่น้องเด้อ เรียนแต่ลำข้างกันเบิ่งเพื่อความบันเทิง เบิ่งเรียนเรียนไป มากระจังโทรหาบ่เบียครับสบายสบายครับนั่นแหละ ครับเปลี่ยนใจ ส่งให้เลยครับ ถึงบ้านถึงซองหมดละเก็บเงิน หน้าคอกหน้าบ้านหมดละสำบายครับ อ่ะ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ ครับครับ